หมุดหมายที่แรกของเราในวันนี้ค่ะกับหอศิลป์ร่วมสมัยเชียงรายค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะเพิ่งเปิดใหม่ต้อนรับ Thailand Biennale Chiang Rai เลยค่ะ ด้วยความหวังว่าพื้นที่แห่งนี้นะคะ จะเชื่อมผู้คนศิลปินแล้วก็ศิลปะเข้าด้วยกันค่ะ
Chrissy is pointing at things.
เราจินตนาการถึงความมันเลยระหว่างที่ช่วงลงสีอะท่วงท่ามันน่าจะสนุกมากๆอะความเกรี้ยวกราดหรือว่าความโกรธหรือว่าความสนุกสนานในผลงานของเขาอยู่ค่ะ
โรงเรียนแม่มะเนี่ยถึงแม้ว่าจะออกมาจากทางหลักค่อนข้างเยอะ แต่ซี่ว่ามันคุ้มค่ากับการที่มามากๆ ความแบบว่าหลอนๆนิดนึงเนาะไม่ว่าจะเป็นห้องที่เรียกว่าผีตาโบ อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะที่เมื่อกี้เราเจอกับแก๊งเด็กซึ่งมาดูศิลปะแล้วมันดูน่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ถือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะดูในสถานที่เดียวแล้วมีหลากหลายผลงานในหนึ่งเดียวเนี่ยค่ะตรงโกดังห้วยเกียงเนี่ยแหละค่ะคือใช่เลยในช่วงตกเย็นเนี่ยก็จะสามารถที่จะมากระโดดมานอนเล่นตรงนี้ได้เป็นแบบภาพที่สนุกสนานมากๆเลยทีเดียวอย่างที่บอกไปเลยว่าความเชียงแสนนะเราจะเห็นโลกสองยุคอยู่ด้วยกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆว่าความเก่าแก่ความรากฐานโบราณเนี่ยยังอยู่
นี่คือรายการ ART ไปไหน รายการจะพาทุกคนไปดูว่าคนรักศิลปะเนี่ยเขาปักหมุดไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง และในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันต่อที่จังหวัดเชียงรายค่ะ กับภารกิจตามเก็บงานศิลปะในงาน Thailand Biennale Chiang Rai ภายใน 2 วัน ซึ่งในวันสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปลุยอำเภอเมืองเชียงราย กับอีก 3 หมุดสำคัญที่มีผลงานศิลปะจัดแสดงอยู่เยอะมากๆเลย จะมีที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันค่ะ พวกเราเริ่มต้นเช้าวันใหม่กันแบบ fresh ๆเลยค่ะ ด้วยการมาสัมผัสสายลม แสงแดด และก็ธรรมชาติสีเขียวรอบตัว กับอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวง หรือไร่แม่ฟ้าหลวง พื้นที่ที่มีครบทั้งความร่มรื่นของต้นไม้ใบหญ้า และก็ความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมแบบล้านนาแท้ๆ ให้คนรักศิลปะสายชิลแบบเราเนี่ยได้เดินดูทั่วพื้นที่ 150 ไร่แบบฟินสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งในงาน Thailand Biennale Chiang Rai ครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาก็ได้ขนผลงานศิลปะของศิลปินบิ๊กๆระดับโลกมาจัดแสดงที่นี่เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ด้วย เราเริ่มต้นกันด้วยผลงาน installation ชิ้นแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ ก็จะถูกจัดวางไว้บนสนามหญ้าตรงนี้เลยค่ะ นี่คือ Chant Dance ผลงานศิลปะของ Ernesto Neto ศิลปินชาวบราซิลคนดังที่สนใจในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และประสาทสัมผัสแบบต่างๆ เรามักจะได้เห็นผลงานของเขาทำเกี่ยวกับงาน Interactive ที่เราสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับผลงานได้โดยตรงเลย
เห็นไหมคะคือเราสามารถที่จะจับมันได้นะแล้วก็โยกมันอย่างนี้ได้ หรือจะกระซิบกับมันก็ได้แต่เราจะกระซิบกับมันไปทำไม สิ่งที่อยู่ในนี้คือเป็นเครื่องเทศแล้วก็มีพืชพันธุ์อะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเข้าไปดมใกล้ๆได้มันจะมีกลิ่นหอมๆที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันออกไป หรือแม้กระทั่งตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเอามือเนี่ยไปตีแล้วก็ เกิดเป็นเสียงต่างๆได้ ดังนั้นเรามาเล่นสนุกกันนะคะ นี่คือเป้าหมายของศิลปินเลยค่ะ
ขยับไปกันต่อที่ผลงาน outdoor อีกชิ้นหนึ่งค่ะ นี่คือผลงาน Inner Light เชียงราย Rice Barn ผลงานการแกะสลักยุ้งข้าวของคุณริวสุเกะคิโดะศิลปินชาวญี่ปุ่นคนเดียวกันกับที่ทำงานแกะสลักต่างคุณยายที่เคยไวรัลไปก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะ
ผลงานตัวนี้นี่ก็คือมาจากยุ้งข้าวปลดละวางค่ะ ก็คือยุ้งข้าวที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยแหละมีอายุมากกว่า 80 ปีแล้วนะคะ ใช้เวลาทำทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2 เดือนด้วยกันค่ะ โดยมีคุณริวสุเกะเองแล้วก็ทีมงานเนี่ยนะคะ มาค่อยๆ งัดแงะ แล้วก็ร่อนมันออกมา ลักษณะมันเหมือนกับแบบว่ามีไม่ใช่ปลวกเลยเนาะแต่ว่ามันเป็นมากกว่านั้นอีกเป็นมากกว่าไวรัส ที่เรียกว่าค่อยๆมาทำลายบ้านยุ้งข้าวแห่งนี้ค่ะ ค่อยๆเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ คือนอกเหนือจากในเรื่องของความเสื่อมสภาพและความสวยงาม มันยังมีเรื่องของทุนนิยมด้วยเนาะนายทุนต่างๆ ที่เข้ามาส่งผลให้การใช้งานของยุ้งข้าวเนี่ยได้เปลี่ยนไป ในสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นเจ้าเล็กเนาะก็จะมีชาวนาที่ใช้ยุ้งข้าวในการเก็บข้าว แต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยพอมีโรงงานใหญ่ขึ้น มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยนะคะชาวนาก็ไม่ค่อยได้ใช้ยุ้งข้าวแล้วก็ไปใช้โรงงานใหญ่มากขึ้นในการสต็อกข้าว พื้นที่เหล่านี้แหละค่ะก็เหมือนกับว่าถูกเวลาเนี่ยลืมไปไม่ได้ใช้งานไป
แต่สิ่งที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือการที่เขาทำเปลให้เราได้นอนดูลวดลายแกะสลัก แล้วก็แสงที่ลอดออกมาจากรูเล็กๆ พวกนี้เนี่ยแหละค่ะ เราว่าจะมาตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ยก็สวยกันไปคนละแบบเลยนะ นอกจากงาน outdoor แล้วเนี่ยนะคะ ที่ไร่แม่ฟ้าหลวงเนี่ยยังมีผลงานศิลปะชิ้นปังๆ ถูกจัดแสดงในรูปแบบ indoor อีกเพียบเลยค่ะ อย่างผลงานชิ้นนี้นะคะ ของจิตราซาสมิตา ศิลปินหญิงจากบาหลีก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ตรงนี้คือโรงละคร อันนี้คือโรงแล้วนี่คือหนัง เทคนิคของเขาคือกรรมสันกรรมสันก็คือว่าสีอะคริลิกบนหนังวัวตัวเดียวเนี่ยนะเนี่ยฮินดูเนี่ยมีเทพผู้ชาย แต่เขาบอกว่าเทพผู้ชายแทนเป็นผู้หญิงก็ได้ เธอก็เลยวาดผู้หญิงแทนเทพผู้ชายทั้งหมดเลย มีเทพองค์หนึ่งที่เขานำเสนอก็คือเทพีคาดู เทพีคาดูเนี่ยเธอคลอดลูกเป็นงู1,000ตัว โอ้โห เป็นนิยายปรัมปราของเขา เสร็จแล้วมันก็ไปสอดคล้องกับเชียงแสนบ้านเรา เพราะเชียงแสนเชียงรายนี่ก็คือเมืองนาคดังนั้นศีรษะที่หนูเห็นเนี่ยก็คือศีรษะของพญานาค หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือศีรษะของพญางูลูกเทพีคาดูเขาใช้ผมสังเคราะห์นี่เป็นไนล่อนนะคะ ไม่ใช่ผมจริงๆ ถ้าผมจริงๆนี่หมดเกาะบาหลี <laughs> แล้วก็ประติมากรรมทองเหลืองทั้งหมด 30 หัว 30 ก็คือแทนเทพของเขา 33 องค์ ข้างใน 3 องค์สูงสุด พระพรหมพระศิวะ พระอิศวรอะไร
คุณวุฒิลีโนศิลปินจากพนมเปญเนี่ยนะคะเขาก็ตั้งใจที่จะทำให้ข้างในเนี่ยเป็นสีขาว เพื่อที่จะให้เห็นโบราณสถานที่อยู่ด้านในเนี่ยให้โดดเด่นขึ้นมา แต่นอกเหนือจากโบราณสถานด้านในที่จะโดดเด่นขึ้นมาแล้วนะคะ เสื้อเราก็โดดเด่นขึ้นมาด้วย เด่นพอไหม
และอีกหนึ่งงานนะคะที่เราชอบมาก ๆ เลยเนี่ยก็ต้องนี่เลยค่ะ ผลงานของตายบาเบกัมลิปี ศิลปินชาวบังกลาเทศที่โด่งดังจากการเอาวัสดุแหลมคมอย่างใบมีดเนี่ยมาประกอบเป็นรูปทรงของสิ่งของเครื่องใช้ธรรมดาธรรมดาไม่ว่าจะเป็นเตารีด รถเข็นเด็ก แล้วก็อีกหลาย ๆ ไอเทมที่ผู้หญิงมักจะได้พบเจอในชีวิตประจำวัน เพื่อบอกเล่าถึงเรื่องราวของ gender role และการใช้ความรุนแรงต่อผู้หญิงในบังกลาเทศด้วย จริง ๆ ในงาน Thailand Biennale Chiang Rai เนี่ยนะคะ ศิลปินบางคนก็ไม่ได้จัดแสดงผลงานแค่ที่เดียวนะคะ ถ้ายังจำกันได้เนี่ย เมื่อ EP ที่แล้วนะคะ เราก็พูดถึงงานที่อยู่ใน CIAM ของแฮกูยางไปค่ะ ซึ่งที่นี่เองนะคะ ก็มีงานตุงกระดาษสไตล์ล้านนาของเธอมาจัดแสดงด้วยเช่นกันค่ะ
ไร่แม่ฟ้าหลวงช่วงเช้าอะคือบรรยากาศดีมากทุกคน มันค่อนข้างจะเงียบ แล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นสบาย มันมีความร่มรื่นอะแล้วก็หายใจได้ค่อนข้าง เต็มมาก ชอบชอบชอบ นอกเหนือจากงานศิลปะและธรรมชาติเนี่ยนะคะ ก็เป็นศิลปะเช่นเดียวกัน
ไปกันต่อที่อีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญของ Thailand Biennale Chiang Rai นะคะ กับศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันค่ะ พื้นที่ปฏิบัติธรรมสุดเงียบสงบที่ก่อตั้งโดยท่านววชิระเมธีนั่นเองค่ะ
ท่ามกลางความเงียบสงบของป่ายาง แล้วก็ถูกห้อมล้อมด้วยผลงานของคุณสนิทัศน์ค่ะ เราจะเห็นเลยว่ามันจะมี 3 ชิ้นที่หน้าตาใกล้เคียงกันมากๆนะคะ โดยทางศิลปินเองเนี่ยก็อยากที่จะเล่าในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งค่ะ
ชิ้นแรกตรงนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นเจดีย์โลหะย่อมุมค่ะ แบบที่เราๆก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนชิ้น2เนี่ยเซอร์ไพรส์สุดๆเลยค่ะ เพราะถึงข้างนอกจะดูเป็นกองดินธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะถูกประดับประดาด้วยเศษโมเสกกระจกชิ้นเล็กชิ้นน้อย สะท้อนภาพของตัวเราแล้วก็บรรยากาศรอบข้างเอาไว้แบบไม่รู้จบเลยค่ะ ถัดมาไม่ไกลนะคะ ก็จะเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายค่ะ ที่เป็นเจดีย์กระจกสุดระยิบระยับ ที่เราสามารถเดินขึ้นไปเป็นส่วนหนึ่งของผลงานศิลปะได้ด้วยนะ บอกได้เลยว่าสูงแต่ก็เงียบสงบมากๆเลยค่ะ
ถ้าถามซีนะซี่รู้สึกว่าถ้าเราได้ลองเดินดูในงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมือนกับมันค่อยๆกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆแหละอันนี้ในตีความส่วนตัวเองนะเหมือนกับให้เราได้เข้าใจในลักษณะของแนวคิดเชิงปรัชญาด้วยว่ามันไม่มีอะไรที่จีรังแล้วก็ไม่มีอะไรที่ยืนยงคงกระพันต่อไปเราจะต้องเปลี่ยนร่างไปจากร่างหนึ่งร่างสองไปสู่ร่างการที่เราได้อยู่ในบรรยากาศที่เงียบๆท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยก็ทำให้เราได้ใช้เวลากับตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของกาลเวลาที่เปลี่ยนไปนะคะ
และแอบบอกด้วยว่าถ้าเกิดวันไหนที่ลมมาเนี่ยมันจะได้ยินเสียงใสๆของกระดิ่งเนี่ยนะมันจะแบบไพเราะมากๆ เห็นตรงนั้นไหมคะ นี่คือผลงานของชาตะใหม่วงที่เอาต้นกระบอกยักษ์อายุกว่า 200 ปีที่ยืนตายซากมาเป็นผลงานศิลปะจัดวางที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐ4ประการนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผลงานพุทธศิลป์ที่มีความร่วมสมัยมากๆเลยนะคะ
อันเนี้ยเราว่าก็เป็นศิลปะอีกหนึ่งส่วนเลยคนนี่คืออะไรนกอะไรก็ไม่รู้แต่หน้าเขาโกรธมากเลยอะพี่มุกต้องดูทางนี้เรามี Twitter เรามี iPhone ตรงนี้มี LINE ตรงนี้มี Facebook แล้วทุกคนคะสิ่งที่มังกรตัวนี้กำลังเหยียบอยู่อะนางยืนอยู่บน iPhone จ้า ก็คือค่อนข้างคอนเทมนะเอาจริง
และผลงานชิ้นสุดท้ายในพื้นที่ของไร่เชิญตะวันที่เราอยากจะพูดถึงมากๆเลยค่ะ คือผลงานของศิลปินไทยคนดังอย่างอรินทร์รุ่งแจ้ง ที่หลายๆคนนะคะ น่าจะจำกันได้จากงานชิ้นดังอย่าง Golden Teardrop ค่ะ ที่ครั้งนี้นะคะเขาก็กลับมาพร้อมกับงานชุดใหม่อย่างความเชื่อเป็นเหมือนสายลม ที่พูดถึงเรื่องราวของชาวปกากยอ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตที่มีร่วมกับป่าไม้ หรือว่าแนวคิดการนับถือผีที่เป็นความเชื่อพื้นเมืองซึ่งการได้มาดูผลงานชิ้นนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าเราได้เดินจงกรมแล้วก็ทำสมาธิไปด้วยเลยค่ะ เพราะระหว่างทางที่เราเดินไปตามแนวกรวดบนพื้นเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งจากระฆังลมไม้ที่มีใบโพห้อยอยู่ คลอไปกับเสียงเพลงกล่อมเด็กในแบบปกากยอไปด้วยค่ะ สำหรับงานที่อยู่ที่ไร่เชิญตะวันนะคะซี่ว่ามันเป็นงานที่เกี่ยวกับการค้นหาตัวตนนะหรือว่าการที่เราได้ตั้งใจฟังตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือว่าเข้าไปค้นหา inner self ของตัวเองนะคะดังนั้นจะสังเกตได้ว่าหลาย ๆ งานเนี่ยจะเป็นการตั้งคำถามถึงว่าความเชื่อ ความศรัทธา หรือว่าการที่เราได้เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ กาลเวลาที่จะทำให้เราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของตัวเราเองนะคะ หรือว่าความเชื่อของตัวเราเองเช่นกัน งานที่อยู่ตรงนี้มันก็เลยเน้นไปในส่วนของการที่ได้ใช้เวลามากยิ่งขึ้น หรือว่าการที่ค่อยๆดู ค่อยๆซึมซับ ได้ค่อยๆอยู่ในบรรยากาศที่เงียบสงบนะคะ แล้วก็ได้ฟังตัวเองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และหมุดหมายสุดท้ายสำหรับทริป Thailand Biennale Chiang Rai ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ โกดังยาสูบสำนักงานยาสูบเชียงราย สถานที่ที่มีผลงานศิลปะจัดแสดงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ คนส่วนมากเนี่ยนะคะ มักจะคิดว่าการสร้างผลงานศิลปะใหม่ๆจะยิ่งสร้างขยะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดสวนทางกันล่ะ ในงานนี้นะคะโทมัส ซาราเซโนศิลปินชาวอาร์เจนตินา ก็ได้ชวนให้เราได้มาร่วมสร้างผลงานศิลปะจากสิ่งเหลือใช้กันค่ะ
คุณโทมัสนะคะก็ได้ใช้พลาสติกเหลือใช้ที่อยู่ในท้องที่เนี่ยนะคะเอามาถักทอนะคะแล้วกลายเป็นคอลลาจชิ้นใหญ่ และพัฒนาให้มันกลายเป็นบอลลูนขนาดใหญ่แล้วก็นอกเหนือจากการที่เอาของเหลือใช้จากภายในพื้นที่แล้วเนี่ยยังชักชวนคนในพื้นที่นะคะมาเขียนคำแล้วก็มาระบายความคิดเห็น หรือว่าจะมาขายของขายผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็ได้โฆษณาธุรกิจของตัวเองก็ได้อยู่ในพื้นที่แห่งนี้นะคะ
ซึ่งเราก็จะได้ให้บุคลิกตัวตน และก็เรื่องราวของคนในพื้นที่ผ่านตัวหนังสือพวกนี้แหละค่ะเราว่ามันน่ารักมากๆเลยเนาะที่งานศิลปะเนี่ยสามารถเชื่อมผู้คนเข้าด้วยกันได้ ถึงแม้จะมีbackground ที่แตกต่างกัน แถมงานนี้เนี่ยก็ได้เอาขยะเหลือใช้มาทำใหม่ให้กลายเป็นผลงานศิลปะอีกด้วย แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของศิลปินที่มีต่อเรื่องความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมด้วยล่ะค่ะ
พี่มุกพี่มุกฉันเจอศิลปินด้วยเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ฉันหน่อยฉันดีใจจังเลยอุ้ยสวัสดีค่ะ ชิมาบุกุใช่ไหมคะสวัสดีค่ะอุ้ยพี่เลิกฤทธิ์ด้วยสวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบสักครู่หนึ่งนะคะอุ้ยพี่จ้อยสวัสดีค่ะ มางานเดียวได้เจอศิลปินหลายคนเลยอะรู้สึกแบบคุ้มค่ามากตื่นเต้น
พักการเล่นมุกสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือว่าวค่ะ นี่คือผลงานศิลปะของชิมาบุกุ ชาวญี่ปุ่นที่ไปชวนคนเชียงรายมาวาดว่าวรูปตัวเองขนาดเท่าคนจริง และเอาไปลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจริง ๆ ด้วยนะคะ กลายเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักที่ทำให้เราได้เห็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้คนศิลปะ และก็สภาวะแวดล้อมรอบตัวเราค่ะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะคะว่าวรูปคนเหล่านี้เนี่ยกำลังทำท่าเหมือนพระพุทธรูปปางเปิดโลกธีมหลักของงาน Thailand Biennale Chiang Rai ในครั้งนี้นี่เองค่ะ นอกจากผลงานของศิลปินทั้งสองท่านแล้วนะคะ จริงๆที่โกดังยาสูบเนี่ยก็ยังมีอีกหลายผลงานที่เราอยากให้ทุกคนมาดูด้วยตาของตัวเองเลยค่ะ ใครชอบชิ้นไหนนะคะ ก็อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังกันบ้างนะ
จบลงแล้วนะคะกับทริปเชียงรายเบียนาเล่ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสหรสค่ะ ซึ่งเจ้าของไม่ใช่ใครอื่นไกลนะคะ ก็คือพี่อังกฤษที่เป็น curator ของงาน Thailand Biennale นั่นเองค่ะ มันเป็น 2 วันที่รู้สึกสนุกมาก ได้ไปดูในพื้นที่ที่ unseen พื้นที่ใหม่ๆ แห่งเมืองเชียงรายเอง หรือว่าในเมืองเชียงแสนเองนะคะ เรารู้สึกว่าเราได้ค้นพบแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเนอะที่ปกติแล้วอาจจะไม่ได้เปิดให้คนอื่นได้เข้าไป แต่ว่าครั้งนี้เราก็ได้เข้าไปดูสถานที่ที่มันแปลกใหม่ขึ้น และที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือการที่ได้เห็นศิลปะเนี่ยไปมีส่วนร่วมกับชุมชนมากยิ่งขึ้น แล้วมันทำให้การท่องเที่ยวเมืองเชียงรายเนี่ยสนุกสนานคึกคักมากยิ่งขึ้นนะคะ 2 วันนี้เอาจริงๆนะ ไม่ต้องวิ่งทั่วเมืองภายใน 2 วันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามาตามหมุดเนี้ยก็สนุกดีค่ะ หรือว่าจะไปมากกว่าหมุดที่พวกเราได้ไปเที่ยวกันมาเนี่ยก็สนุกไม่แพ้กันแน่นอน เพราะว่ายังมีอีกหลายที่เลยที่เรายังไม่ได้ไปเนอะเราก็เสียดายมากๆ ระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้ไปเที่ยวที่ไหนมาเพิ่มเติมได้ไปดูผลงานศิลปะของใครในงาน Thailand Biennale ก็ส่งมาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะหิวมากเลยแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาจะได้กลับกรุงเทพแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เมืองเชียงราย ขอบคุณ Thailand Biennale นะคะ ที่จัดงานน่ารักแบบนี้ให้เราได้มาเที่ยวกัน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ แค่นี้ก่อน